เคยสงสัยไหมครับว่าเรือบรรทุกสินค้าขนาดยักษ์ที่หนักเป็นแสนตัน ถ้าต้องเจอกับคลื่นทะเลสูงเท่าตึกหลายชั้น คนบนเรือเขารอดกันได้ยังไงครับ บอกเลยว่าทะเลไม่ได้ใจดีกับทุกคน ว่ากันว่าคลื่นบางลูกสูงกว่า 20-30 เมตร สูงพอๆกับตึก 10 ชั้น และมันมาแบบไม่ขออนุญาตล่วงหน้าครับ เพราะนี่คือชีวิตบนเรือบรรทุกสินค้าสู้กับคลื่นขนาดยักษ์ เรื่องจริงที่โหด ดิบ และกดดันยิ่งกว่าฉากในหนังครับ ก่อนจะคิดว่าเรือใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัว ขอบอกไว้ก่อนครับ กลางมหาสมุทรไม่มีคำว่าหนีทัน มีแค่คำว่าสู้หรือไม่รอดครับ กลางทะเลลึก เรือบรรทุกสินค้าต้องเดินทางตามตารางเวลา ไม่ว่าจะฝน พายุ หรือคลื่นลมแรงแค่ไหนครับ เมื่อเจอคลื่นขนาดยักษ์ กัปตันต้องตัดสินใจในไม่กี่วินาที จะหันหัวชนคลื่น หรือเอียงเรือรับแรงปะทะ คลื่นบางลูกซัดใส่เรือจนหัวเรือยกขึ้นจากน้ำ แล้วตกลงมาเหมือนตึกถล่มครับ แรงกระแทกทำให้ทั้งเรือสั่น ตู้คอนเทนเนอร์หนักหลายสิบตัน โยกเหมือนกล่องกระดาษเลยครับ ลูกเรือบางคนบอกว่าตอนนั้นไม่รู้เลยว่าเป็นกลางวันหรือกลางคืน รู้แค่ว่าต้องจับอะไรสักอย่างไว้ให้แน่น เพราะถ้าล้มอาจไม่มีโอกาสลุกขึ้นมาอีกครับ ที่น่าทึ่งไปกว่านั้น เรือไม่ได้จมเพราะคลื่นลูกเดียวครับ แต่สิ่งที่อันตรายจริงๆ คือคลื่นต่อเนื่องที่ถาโถมไม่หยุดเป็นชั่วโมง มีหลายเหตุการณ์ที่คลื่นซัดจนสะพานเดินเรือแตก กระจกกันคลื่นหนาหลายนิ้วแตกกระจาย แต่นักเดินเรือยังต้องประจำตำแหน่ง เพราะถ้าใครทิ้งหน้าที่ เรือทั้งลำอาจหายไปจากแผนที่โลกเลยครับ ยิ่งไปกว่านั้น สิ่งที่น่ากลัวกว่าคลื่นคือ ความเงียบหลังพายุ เมื่อทุกอย่างสงบ ลูกเรือถึงได้รู้ว่าบางตู้คอนเทนเนอร์หายไป บางส่วนของเรือพังเสียหาย และบางคนต้องกลับบ้านพร้อมความทรงจำที่ลืมไม่ลงครับ นี่แหละครับ ชีวิตจริงของคนบนเรือบรรทุกสินค้า ไม่ใช่แค่ขับเรือส่งของ แต่คือการเอาชีวิตเข้าแลกกับคลื่นทะเลทุกเที่ยวเดินทาง เพื่อให้สินค้าถึงมือเราบนฝั่งอย่างปลอดภัยครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าคุณยืนอยู่บนเรือกลางทะเล ต่อหน้าคลื่นสูงเท่าตึก คุณจะกล้าสู้ต่อไหมครับ แล้วคุณล่ะ คิดว่าตัวเองจะรอดได้กี่นาที